ดกคักค่ะดกดกดก ดกคักดกแน่ค่ะ บ้านเฮาเอิ้นหมากหวดขาเนาะสมัยบ้านเฮา หวดขา บ้านเฮาเอิ้นหมากหวดขาเนาะสมัยบ้านเฮา หวดขา ดกคักเนี่ยเป็นก้อนเลยค่ะ ดกคักดกเนี่ย คาคอ คาคอคาคาคอ คาคอ คาคอคาคาคอคน แซ่บบ่ ว่าต้นบ่สูงนะค่ะต้นต่ำๆ ต่ำๆเพียงหัวพอดีไหมจ๊ะ ดกคักค่ะดกดกดก ดกคักดกแน่ค่ะ ต่ำๆเพียงหัวพอดีไหมจ๊ะ มาเลยค่ะ นี่แม่งเนี่ย ดกดกค่ะ มึงซี่มึง ต่ำต่ำ เพียงหัวพอดีไหมจ๊ะ ต้น แซ่บบ่ ว่าต้นบ่สูงนะค่ะต้นต่ำต่ำ ต่ำๆเพียงหัวพอดีไหมจ๊ะ มึงหมดขาบ้านเฮาแม่ ต้นดกๆไหมคะ ป้ามึงหมดขาบ้าน นอกไหมคะ คาคอ คาคอคาคาคอ พามาดูต้นอะไรคะลูกอะไร พามาดูต้นอะไรคะลูกอะไร แล้วก็ข้าคอ ข้ามึงมาขุดขา คาคอ คาคอคาคาคอ มึงมาขุดขาบ้านเฮาแม่ ต้นดกๆไหมคะ บ้านเฮาเอิ้นหมากหวดขาเนาะสมัยบ้านเฮา หวดขา ดกคักเนี่ยเป็นก้อนเลยค่ะ ดกคักดกเนี่ย อืม แซ่บบ่ ว่าต้นบ่สูงนะคะต้นต่ำๆไปเลยค่ะ นี่แม่งเนี่ย ดกดกค่ะ ว่ามึงซิมึง ดกคักเนี่ยเป็นก้อนเลยค่ะ ดกคักดกเนี่ย แซ่บบ่ ว่าต้นบ่สูงนะคะต้นต่ำๆ บ้านเฮาเอิ้นหมากหวดขาเนาะสมัยบ้านเฮา หวดขา ดกคักเนี่ยเป็นก้อนเลยค่ะ ดกคักดกเนี่ย แล้วก็กากพ่อ ข้ามึงหมักหวดขา ดกคักเนี่ยเป็นก้อนเลยค่ะ ดกคักดกเนี่ย มึงหมักหวดขาบ้านเฮาแม่ ต้นดกดกไหมค่ะ คาคอ คาคอคาคาคอ มึงหมดขาบ้านเฮาแม่ ต้นดกๆไหมคะ แซ่บบ่ ว่าต้นบ่สูงนะคะต้นต่ำๆเลยค่ะ นี่แม่งแม่ ดกดก